สวัสดีค่ะทุกท่าน นี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ วันนี้นะคะนานาสาระท้องถิ่นนะคะจะได้นำเสนอในเรื่องราวของ อา ผลนะคะที่ได้จากปราสาทเนาะปราสาทยายเหงาปราสาทภูมิโปนปราสาท ระแงงปราสาทอโรคยาสารอะไรต่างๆที่อยู่ในบริบทของ จังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ทีนี้ในวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของปราสาทภูมิโปนนะคะการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งถือว่าปราสาทภูมิโปนเนี่ยนะคะเป็นปราสาทที่มีอายุเก่าแก่นะคะแล้วก็ มีความเป็นมาที่ยาวนานตลอดจนถึงมีตำนาน เรื่องเล่านะคะที่ยิ่งใหญ่ตระการตาตลอดจนถึงปราสาทภูมิโปนยังได้รับ งบประมาณ ประจำปีนะคะจากแหล่งทุนที่สำคัญเพื่อ จะได้นำ การแสดงนะคะแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและทั้งนี้ได้นำดารานักแสดงนะคะแล้วก็ผู้มีชื่อเสียงนะคะของประเทศเนี่ยให้เข้ามามีบทบาทในการ แสดงนะคะที่ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้ด้วยนะคะจึงถือว่าปราสาทภูมิโปนเป็นปราสาท ที่มีอายุที่เก่าแก่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานตลอดจนถึงมีความเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยแล้วก็ การแสดงเสียงสีเสียงแล้วก็งานประจำปีนะคะก็ยิ่งใหญ่ด้วยเพราะว่าได้มีการเชิญดารานักแสดงคนสำคัญต่างๆนะคะได้มา แสดงแล้วก็ในการโชว์ผ้าไหมในสถานที่แห่งนี้นะคะเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนั่นเองอันนี้คือจากการที่เราเห็นในบริบทนะคะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ปราสาทภูมิโปนถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่า ปราสาทภูมิโปนนะคะถือว่าเป็น มรดกภูมิปัญญานะคะของบรรพบุรุษโบราณที่ได้ได้สร้างเอาไว้นะคะแล้วก็ปราสาทภูมิโปนยังสร้างปากสร้างท้องให้กับคนในชุมชนจนเกิดการสื่อสารเกิดมีชื่อเสียงนะคะเกิดเป็นที่ยอมรับแล้วก็เกิดเป็นที่ศึกษาของผู้คนที่จะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ตลอดทุกๆวันนะคะ ฉะนั้นก็ทุกคนก็จะเริ่มให้ความสนใจนะคะให้ความสนใจอย่างมากนั่นเองเนาะฉะนั้นเรา มาดูถึง มาดูถึง ตำนานนะคะความเป็นมาของปราสาทนะคะว่า ปราสาทภูมิโปนเนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่บ้านภูมิโปนนะคะตำบลดมนะคะอำเภอสังขะนะจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งปราสาทภูมิโปนเนี่ยประกอบด้วยโบราณสถานสี่หลังนะคะก็คือปราสาทกอด้วยอิฐสามหลังแล้วก็ศิลาแลงหนึ่งหลังนะคะตั้งอยู่ในแนวทางทิศเหนือและทิศใต้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะโดยปราสาทหลังที่หนึ่งนะคะเป็นปราสาทประธานเป็นปราสาทอิฐหลังใหญ่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดก่อด้วยอิฐนะคะไม้สอปูนศิลปะรุ่นเก่านะคะมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีบันไดประตูทางเข้าตะวันออกอ่าเพียงด้านเดียวนะคะมียอดหลังคาลดหลั่นเป็นชั้นๆปัจจุบันเหลือเพียงสามชั้นนะคะมีเสาประดับกรอบประตูใต้ ใต้หน้าบันนะคะแล้วก็เป็นแบบศิลปะอินเดียนะคะสมัยยุคคุปตะนะคะราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะคะซึ่งรูปแบบและเทคนิคการก่อสร้างปราสาทประธานเทียบได้กับปราสาทขอมสมัยที่พระนครร่วมสมัยกับปราสาทอยู่ทาง ทิศเหนือสุดนะคะปราสาทหลังที่สี่ตามแผนผังปราสาทสันนิษฐานว่าปราสาทนี้นะคะน่าจะสร้างนะคะเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย นอกจากนั้น ยังค้นพบศิลาจารึกอักษรโปลวะนะคะสันสกฤตหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ใช้ในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ซึ่งสอดคล้องกับอายุของรูปแบบศิลปะปราสาทนับว่าเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนะคะจากที่เราได้อ่านแล้วก็ทำการศึกษาเนาะฉะนั้นส่วนฐานโบราณนะคะโบราณที่สร้างด้วยฐานศิลาแลงทางทิศใต้ปราสาทองค์ประธานเนี่ยปัจจุบันเหลือเพียงฐานสันนิษฐานว่าปราสาทหลังที่สองแล้วก็หลังที่สามเนี่ยน่าจะสร้างในสมัย หลังต่อมาหรือ จากปราสาท ประธานก่อนแล้วนะคะลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้น ปราสาทภูมิโปนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณเนาะถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณ ที่ หรือชุมชนโบราณที่มีระบบปกครองแบบเมืองนะคะสังเกตได้จากบริเวณโดยรอบปราสาทพบคูกำแพงเมืองนะคะ เขื่อนดินโบราณและก็สระน้ำโดยเฉพาะน้ำเป็นระบบชลประทานถูกออกแบบมีจำนวนห้าแห่งได้แก่สระลำเจียดสระตานะคะสระกระนานนะคะสระตราวสระปรือปัจจุบันพื้นที่ชุมชนโบราณเป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านภูมิโปนนั่นเองเนาะ ชุมชนบ้านภูมิโปนนะคะแล้วทีนี้นะคะ นอกจากนี้ปราสาทภูมิโปนยังเชื่อมโยง ยังเชื่อมโยงกับตำนานนะคะยังเชื่อมโยงเชื่อมโยงกับตำนานเล่าขานท้องถิ่นตำนานปราสาทภูมิโปนนะคะมีชื่อว่าเนียงเดาะทมนั่นเองเนาะเนียงเดาะทมนะคะ ในตำนานกล่าวว่ามีกษัตริย์ขอมนะคะองค์หนึ่งได้สร้างเมืองลับเอาไว้กลางป่านะคะชื่อว่าปราสาทภูมิโปนต่อมานะคะ เมื่อเมืองหลวงเกิดความไม่สงบนะคะมีข้าศึกเข้ามาประชิดเมืองกษัตริย์ขอมจึงส่งพระธิดาพร้อมไพร่พลจำนวนหนึ่งมาหลบซ่อนลี้ภัยที่ปราสาทภูมิโปนพระธิดาองค์นั้นพระนามว่าพระนางศรีจันทร์นะคะหรือเนียงดอทมในภาษาเขมรแปลว่าพระนางที่มีหน้าอกงามหรือพระนางนมใหญ่ด้วยความงามของพระนางที่เลื่องลือไปทั่วจึงเป็นที่หมายปองของพระราชาณเมืองต่างๆนะคะต่างพา ต่างต้องการพระนางมาเป็นพระชายา จึงเกิดศึกชิงนางขึ้นนะคะเกิดเป็นโศกนาฏกรรมและทำให้บุรุษ ล้มตายเพราะนางมากสุดท้ายพระนางศรีจันทร์ได้ตกเป็นมเหสีของกษัตริย์แห่ง แห่งนคร นครแห่งนครนายพรานนะคะ วา วายาทปุระนะคะ เมืองหลวงสมัยอาณาจักรฟูนันในอดีตก่อนนางจะจากไปได้ขอไปอาบน้ำที่สระลำเจียดและปลูกต้นลำเจียดไว้กอหนึ่งพร้อมกับอธิษฐานว่าถ้าพระนางยังไม่กลับมาที่ปราสาทภูมิโปนขอให้ต้นลำเจียดได้ออก อย่าได้ออกดอกอีกเลยปัจจุบันสระลำเจียดยังคงมีต้นลำเจียดกอใหญ่หลายต้นและยังไม่มีดอกจนถึงปัจจุบันนะคะอันนี้นะคะจึงเป็นเรื่องที่ น่าศึกษานะคะจากตำนานเป็นที่มาของชื่อของปราสาทว่าภูมิในภาษาเขมรนะคะ เรียกว่าหมู่บ้านนะคะหรือดินแดนนะคะคำว่าโปนนะคะแปลเป็นแปลว่าซ่อนตัวนะคะมิให้ใครหาพบนะคะรวมกันจึงหมายถึงเมืองลึกลับนะคะหรือที่ซ่อนรวบรวมของกองทัพปัจจุบันตำนานเนียงเดาะทมยังคงเล่าขานเรื่อยมา กลายเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทภูมิโปนและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่จัดแสดงขึ้นทุกปีผ่านการแสดงแสงสีเสียงในประเพณีสืบสานตำนานปราสาทภูมิโปนณบริเวณปราสาทภูมิโปนนะคะตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เพื่อเผยแพร่ให้ปราสาทภูมิโปนเป็นที่รู้จักมากขึ้นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนั่นเองนะคะจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าทำการศึกษาอย่างมากนะคะฉะนั้น ปราสาทภูมิโปนเนี่ยให้อะไรกับชุมชนบ้างหนึ่งนะคะสามารถให้เกิดเป็นประเพณีแสงสีเสียงนะคะสองปราสาทภูมิโปนยังก่อให้เกิดตำนานเรื่องเล่าก็เกิดมีการแสดงตำนานเรื่องเล่านะคะของเน่งเดาะทมสามนะคะ นวัตกรรมที่ได้จากอาหารนะคะจากการศึกษานะคะในงานวิจัยของเราแล้วก็บทความทางวิชาการของเราของของข้าพเจ้าเองนะคะก็ได้เสนอแนวคิดแนวทางว่าปราสาทภูมิโปนเนี่ยมีต้นลำเจียกนะคะเป็นการสื่อความหมายดังนั้นถ้าจะทำเป็นขนมหรือควรมีนวัตกรรมที่เป็นขนมที่มีความผูกกับตำนานท้องถิ่นหรือตำนานพื้นถิ่นเพื่อให้เกิดการเพิ่มมูลค่าและก็ให้เกิดความน่าสนใจนั่นก็คือขนมดอกลำเจียกนะคะหรือขนม เนียงเดาะถมก็ได้นะคะฉะนั้น ในการสร้างขนมขึ้นมาให้เป็นไอเดียเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการคิดของชุมชนแล้วว่าชุมชนจะคิดอย่างไรหรือสาขาคหกรรม ตามมหาลัยต่างๆมีการคิดนโยบายแนวแนวทางการสร้างขนม ที่ได้จากตำนานพื้นถิ่นที่ได้จากปราสาทภูมิโปนเนี่ยได้ไหม โดยตั้งขนมนี้ว่าเป็นขนมดอกลำเจียกนะคะเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดไปเที่ยวเมื่อดาราไปเที่ยวนะคะก็จะมีการให้ขนมนี้เป็นของฝากแล้วก็เขียนเป็นตำนานขึ้นมาตลอดจนถึงทำขนมขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ให้ทั่วนะคะแล้วชาวชุมชนก็จะได้ทำขนมเนี้ยที่เป็นอัตลักษณ์ที่ปราสาทภูมิโปนว่ามาปราสาทภูมิโปนต้องทานขนมดอกลำเจียกนะคะเมื่อทานแล้วก็จะมีความโชคดีสำเร็จสมหวังมีความสวยงามเหมือนพระนางศรีจันทร์ในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นปราสาทภูมิโปนเนี่ยนะคะสิ่งที่เสนอเป็นแนวทางต่อไปตามที่ข้าพเจ้าได้ค้นพบนะคะในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีการสร้าง น่าจะมีการสร้างศาล พระนางศรีจันทร์หรือเนียงเดาะทมเนี่ยซึ่ง น่าจะหาช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมเนี่ยในการมาสร้าง รูปปั้นหรือรูปเคารพของพระนางศรีจันทร์นะคะให้มีส่วน องค์เอวที่งดงามแล้วก็ได้นะเขียนข้อคอมเมนต์เอาไว้ว่า ให้ใช้ธูปสีอะไรดอกไม้สีอะไรในการจัดเครื่องบูชาเครื่องไหว้นะคะจึงจะสมหวังสมปรารถนาตลอดจนถึงใครที่มาไหว้ศาลพระนางนมใหญ่หรือพระนางศรีจันทร์เนี่ยนะคะก็จะมีความสมหวังจะมีความงดงามจะมีการเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยมหรืออะไรต่างๆในลักษณะอย่างนี้เมื่อได้ไปเที่ยวปราสาทภูมิโปนแล้วก็ควรที่จะมีสถานที่หนึ่งเพื่อให้ได้เข้าไปกราบไหว้ ศาลพระนางศรีจันทร์นะคะเพื่อความ สำเร็จสมหวังสมบูรณ์นะคะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนั่นเองอันนี้น่าจะมีการเอาองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อมีงบประมาณน่าจะมีการสร้างเพื่อเป็นจุดนะคะเพื่อเป็นจุดสำคัญของอาณาจักรนี้แล้วก็เป็นพื้นที่โบราณแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่คนจะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีจำนวนมากทีเดียวอันนี้น่าน่าทำเอาไว้แล้วก็น่าสร้างเอาไว้นะคะน่าสร้างเอาไว้น่าทำเอาไว้อย่างมากทีเดียวนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้จากข้อค้นพบของงานวิจัย ที่ได้จากปราสาทภูมิโปนในหัวเรื่องนานาสาระท้องถิ่นเรื่องปราสาทภูมิโปนการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยใช้ตำนานพื้นถิ่นตำนานท้องถิ่นมาสร้างเป็นนวัตกรรมแบบใหม่แล้วก็มีการเขียนผลงานทางวิชาการเพื่อเป็นสื่อตีพิมพ์ให้คนใกล้และก็คนไกลได้ลิ้มรสได้อ่านได้ศึกษาได้มีเรื่องเล่าได้มีตำนานได้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาได้ล่วงรู้ถึงความเป็นมาในสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นอย่างไรก็น่าจะเป็นหนังสือนะคะที่ดีแล้วก็เป็นหนังสือที่คนอาจจะหยิบจับเอาไปอ่านนะคะด้วยก็ได้นะคะฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องนานาสาระท้องถิ่น yasothara ศิริภาประภากรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ